สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้หนูจะมาแกงเห็ดเผาะค่ะ เนี่ยค่ะ แกงเห็ดเผาะใส่เห็ดแชมปิญองค่ะ ใส่ง่ายแกงง่ายๆ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วค่ะ ใส่ข้าวคั่วด้วย แล้วก็น้ำปลาร้า หนูไม่ใส่อะไรนะคะ ไม่ได้ใส่ใบยะนางนะคะ แล้วก็มีไอ้นี่ค่ะ อะไรนะ ใบแมงลักค่ะ นี่ใบแมงลักปลูกเองกำลังสวยเลยค่ะ ตัดยอดให้เขาแตกค่ะ แล้วก็มีชะอมค่ะ แล้วก็พริกแกงก็จะมีพริก กระเทียมหอมตะไคร้ข่าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปโขลกกันค่ะ เดี๋ยวเราไปโขลกกันเลยค่ะแรกก็จะมาโขลกข่ากับตะไคร้ก่อนค่ะ เพราะมันเป็นอะไรที่แหลกยากค่ะ จากนั้นก็ใส่พริก หอมกระเทียมค่ะ ตำแค่หยาบๆพอค่ะ ไม่ต้องไปแหลกมากค่ะ นี่ค่ะ แหลกประมาณนี้พอแล้วค่ะเพื่อน ไม่ต้องไปเอาแหลกมากค่ะ เอาหยาบๆพอ จากนั้นก็มาล้างเห็ดเผาะเลยค่ะ นี่ค่ะ เยอะอยู่ค่ะ แกงเห็ดสองอย่างค่ะวันนี้ แล้วก็ทิ้งไว้ให้น้ำเขาเสด็จเดี๋ยวเราก็ไปทำการแกงกันค่ะ น้ำเราไม่ต้องไปใส่เยอะนะคะ เราจะทำน้ำคลุกคลิกมันจะอร่อยกว่าน้ำเยอะอีกค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดเรามาใส่พริกแกงกันค่ะ ค่ะพอน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็มาใส่พริกแกงค่ะ เพื่อนๆหนูใส่พริกแกงแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าหนูจะให้แฟนลองชิมดูค่ะ เดี๋ยวค่อยใส่เพิ่มค่ะ กลัวเผ็ดแล้วเขากินไม่ได้ค่ะ จากนั้นก็ใส่รสดีค่ะ ทำอาหารไทยทุกอย่างต้องให้เขาชิมดูค่ะ จากนั้นน้ำปลาร้าค่ะ ชิมได้ก็ชิม ชิมไม่ได้ก็ไม่ต้องชิมค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็ใส่เห็ดเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อน รอให้เขาเดือดแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาใส่ข้าวคั่วกันเลยค่ะ ใส่สักประมาณ2ช้อนค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ นี่ หนูยังไม่ใส่พริกเพิ่มนะคะ เพราะว่ายังไม่เสร็จ เดี๋ยวจะเอาให้แฟนชิมดูค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ชิมดูอีกรอบค่ะ ใส่ข้าวคั่วแล้วหอมมากเลยค่ะ หอมอร่อย อันนี้หนูก็จะทำไปกินที่ร้านพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้ข้าวคั่วเขาละลายแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยว มาดูอีกทีค่ะใส่ผักอะไร ค่ะเพื่อนจากนั้นเราก็ มาเติม ใบแมงลักเลยค่ะ ใส่เยอะๆหอมๆค่ะ เรามีเยอะค่ะเพราะปลูกไว้กำลังขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวสักวันหนูจะพาเพื่อนๆไป ถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะแล้วก็ชะอมค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูจะตักไปให้แฟนชิมนิดนึง แล้วหนูก็จะมาใส่พริกค่ะ ว่าเขากินได้ไหม มาใส่พริกเพิ่มค่ะเพราะเนี่ยพริกหนูยังไม่ใส่นะคะ ใส่แค่นิดเดียวค่ะ เดี๋ยวหนูขอปิดแก๊สแป๊บนึงเดี๋ยวไปให้แฟนชิมดูว่าเขาจะบอกว่าแบบไหนค่ะนี่ค่ะตักให้แฟนชิมแค่นี้พอค่ะเดี๋ยวมาบอกอีกทีว่าแฟนชอบหรือไม่ชอบค่ะ แฟนบอกว่าเห็ดไม่อร่อยค่ะเพราะว่าเขาไม่เคยชิมเห็ดเผาะ แล้วเห็ดกระป๋องอ่ะมันไม่อร่อยแต่ถ้าเป็นเห็ด ที่ว่าเห็ด ไม่ใช่เห็ดกระป๋องอ่ะเขาบอกว่าจะอร่อยกว่านี้อีก แล้วตอนนี้เราก็มาใส่พริกเพิ่มเลยนะคะ นี่ค่ะ เพราะเราจะกินเอง เขาไม่เคยกินเห็ดเผาะด้วยแล้วเห็ดเผาะกระป๋องมันก็ไม่ค่อยอร่อยเหมือนเห็ดสดๆนะเพื่อนๆถ้าเป็นเห็ดเผาะสดๆก็อร่อยมันจะออกรสชาติหวานๆอะไรเงี้ยแต่อันนี้เขาเหมือนดองน้ำเกลือมาหรืออะไรเงี้ย ก็พอกินได้อะค่ะสำหรับคนที่อยู่ต่างแดนนะ ถ้าอยากกิน เดี๋ยววันหน้าหนูจะทำแบบเป็นเห็ดรวมให้เขาค่ะทำแบบนี้แหละ แต่ไม่ใช่เห็ดดองนะคะ จะเอาเห็ดสดเลยมาทำค่ะ นี่ค่ะเพื่อน แค่นี้นะคะดูไหม เพื่อนหิวไหมคะ เรามาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ อยู่ต่างแดน กินแบบนี้ก็โอเคแล้วค่ะ กลับเมืองไทยค่อยไปหากิน ตอนนี้ <laughs> มีแบบนี้ก็กินแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเป็นไงคะ แกงแบบง่ายๆลาวๆบ้านเราค่ะ แซ่บ ชมใส่หน่อยค่ะ แมงลัก นี่ค่ะเพื่อนๆ แกง อะไรนะหอย <laughs> หอยแกง เห็ดเผาะ แล้วก็เห็ดแชมปิญองค่ะ แกงแบบง่ายๆสไตล์อีสานแซ่บๆค่ะแค่นี้ก็ อร่อยแล้วค่ะ ค่ะเพื่อนคะคลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาด คลิปใหม่ๆด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย